สวัสดีครับ ชื่อทันตแพทย์อรรถกร จรัสชัยวรรณานะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าหมอฟอร์ดนะครับ วันนี้จะมาอธิบาย ห้า ข้อที่คนไข้ถามกันมามากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องรากฟันเทียม อ่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ รากฟันเทียมเนี่ยก็หมายถึงรากฟันที่ทำมาจากไทเทเนียม มีลักษณะเหมือนน็อตหรือว่าสกรูใช้ใส่เข้าไปในตัวกระดูกเบ้าฟันของเรานะครับ เพื่อที่จะทดแทนตัวฟันที่คนไข้อะถูกถอนออกไป ตัวรากฟันเทียมเนี่ยก็จะติดแน่นอยู่กับกระดูกของเรา ซึ่งก็จะทำให้คนไข้ใช้งานเคี้ยวได้เหมือนฟันแท้ ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกเหมือนฟันปลอมนะครับ สร้างความสะดวกสบายให้กับคนไข้ได้ ถ้าใครได้ยินคำว่าฝังรากเทียมอาจจะดูน่ากลัวนะครับ แต่จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยรากฟันเทียมเนี่ยเป็นการผ่าตัดเล็กๆมากๆเลยครับ เปรียบเทียบได้กับการถอนฟันเพียงหนึ่งซี่ แล้วก็จะมีการใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยวางแผนก่อนที่จะทำการผ่าตัดทุกครั้ง ทำให้เราเนี่ยสามารถกำหนดตำแหน่งของรากเทียมได้อย่างแม่นยำมากขึ้น แล้วใช้เวลาในการผ่าตัดน้อยลง โดยส่วนมากหมอก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับในการผ่าตัดหนึ่งซี่ ระหว่างทำเนี่ยจะมีการใส่ยาชา ฉะนั้นคนไข้ก็จะไม่ได้รู้สึกถึงความเจ็บ หลังทำเสร็จก็อาจจะมีอาการปวดและบวม โดยส่วนมากก็จะยุบภายใน สาม วัน คนไข้อาจจะต้องทานอาหารอ่อนในช่วงอาทิตย์แรกนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องพักฟื้น หรือว่าไม่จำเป็นต้องหยุดงานนะครับ สามารถทำกิจกรรมใช้ชีวิตได้ตามปกติหลังทำ รากฟันเทียมเนี่ยมีหลักการคล้ายๆเหมือนกับฟันเรา แต่ว่าข้อดีก็คือตัวรากฟันเทียมเนี่ยมันไม่สามารถผุได้ เพราะรากฟันเทียมทั้งชิ้นตัวรากเป็นไทเทเนียม แล้วตัวครอบเนี่ยส่วนมากก็จะทำมาจากเซรามิก ไม่สามารถถูกกร่อนหรือว่าผุได้เหมือนฟันเรา แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราดูแลไม่ดีเนี่ยสามารถมีหินปูนเกาะได้ ถ้ามีหินปูนเกาะเหงือกก็สามารถล่นได้ แล้วก็ตัวรากสามารถจะโยกและหลุดได้เหมือนฟันแท้ของเราฉะนั้นหลังทำรากฟันเทียมเสร็จเนี่ยเราก็ควรจะมีการนัดเช็คดูอาการกับคุณหมอทุกหกเดือนนะครับ ถ้าตัวรากฟันเทียมดูแลดีจริงๆก็สามารถอยู่กับช่องปากเราได้ตลอดชีวิตเปรียบเสมือนฟันแท้ของเรานะครับ เริ่มต้นหมอก็จะนัดคนไข้มาตรวจแล้วก็เอ็กซเรย์ดูประเมินกระดูกก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเราจะทำการผ่าตัดใส่รากเทียม เมื่อเราใส่รากเทียมลงไปเสร็จแล้วเนี่ยเรายังไม่สามารถจะใช้งานได้นะครับ ก็คือยังไม่สามารถใส่ครอบได้ เพราะว่าจะต้องรอให้รากฟันเทียมกับกระดูกเราอะเชื่อมติดกันก่อน ซึ่งโดยตัวเนี่ยจะใช้เวลาคร่าวๆประมาณ สองถึงสาม เดือน แล้วแต่ร่างกายของคน เมื่อกระดูกกับรากฟันเทียมเชื่อมติดกันแล้ว หมอก็จะมาทำการพิมพ์ปากและใส่ครอบฟัน ก็ใช้เวลาเบ็ดเสร็จ คร่าวๆประมาณ สาม เดือน หลังจากนั้นคนไข้สามารถเคี้ยวแล้วก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ การปลูกกระดูกเนี่ยก็จะใช้ในกรณีของคนไข้ที่มีกระดูกบางมากๆ หรือว่าคนไข้ที่ถอนฟันไปนานแล้ว แต่ว่าไม่ได้มาทำรากฟันเทียมสักทีนะครับ ก็จะทำให้กระดูกของเราเนี่ยละลายลงไปเรื่อยๆ เมื่อหมอทำการใส่รากฟันเทียมไปแล้ว จะมีกระดูกบางส่วนของคนไข้เนี่ยที่ไม่พอที่จะคุมรากเทียม หมอก็จะใช้กระดูกเทียมเนี่ยซึ่งตัวกระดูกเทียมเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแร่ธาตุคล้ายๆกับกระดูกตัวฟันเรา เมื่อเราใส่ลงไปแล้วมีการเย็บแผลปิด ระหว่างแผลหายเนี่ยกระดูกเทียมก็สามารถเหนี่ยวนำให้เซลล์กระดูกของเราอะเจริญเข้าไปในส่วนนั้นได้ เพื่อได้เหงือกที่หนาขึ้น และเพื่อให้มีกระดูกที่คุมรากเทียมทั้งหมด ซึ่งถ้ามีการปลูกกระดูกร่วมด้วยแล้ว ขั้นตอนในการหายของแผลเนี่ยก็จะนานขึ้น อาจจะกินเวลาไปถึง สี่ถึงหก เดือน หลังจากนั้นก็สามารถทำครอบพิมพ์ปากได้ตามปกติตามขั้นตอนทั่วไปครับ สำหรับใครนะครับที่มีคำถามที่สงสัยเกี่ยวกับรากฟันเทียม ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ทางด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครเห็นคลิปเนี่ย มีประโยชน์ก็สามารถแชร์ความรู้อันเนี้ยออกไปให้กับคนที่ท่านรู้จักได้นะครับทำรากฟันเทียมยิ้มได้อย่างมั่นใจต้องที่ Mister White Dental Clinic นะครับ